สวัสดีครับนักเรียนทุกคน มาเจอกับ ครูปุ๊อีกแล้วนะครับ กับวิทยาการคำนวณชวนคิด by ครูปุ๊นะครับ วันนี้ <coughs> เราจะมา ฝึกนะครับ การใช้งานนะครับ คอมพิวเตอร์ เราจะมาเรียนรู้ เกี่ยวกับ ระบบ ของคอมพิวเตอร์นะครับ ว่ามีระบบอะไรบ้าง ซึ่ง จะมีผลนะครับ ในการ ฝึกการคิดคำนวณนะครับ การฝึกเขียนโปรแกรม แล้วก็ รู้ว่าเราควรใช้งานอุปกรณ์ชนิดใดนะครับ ในการทำงานนั่นเองนะครับ การประมวลผลในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งระบบ ของคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ใช้สำหรับ การทำงานนะครับ คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องจะมีการประมวลผลนะครับ เมื่อรับข้อมูลเข้าไป ก็จะต้องส่งไปประมวลผลเพื่อที่จะใช้ในการแสดงผลข้อมูลให้กับเรานั่นเองนะครับ นี่คือขั้นตอนของการทำงานคอมพิวเตอร์นะครับ ขั้นตอนของการทำงานคอมพิวเตอร์มี 4 ขั้นตอนนะครับ มี 4 ขั้นตอนคืออะไรบ้าง 1. รับข้อมูลหรือ Input นะครับ อะไรเอ่ยที่ใช้ในการรับข้อมูลหรือ Input ครับ ปัจจุบันมีเยอะแยะมากมาย สมัยก่อนมีแค่คีย์บอร์ดใช่ไหมครับ ที่ใช้ในการพิมพ์ข้อความนะครับ เพื่อที่จะ Input เข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ ทุกวันนี้มี คีย์บอร์ด นะครับที่ใช้ในการพิมพ์ มีเมาส์สำหรับในการคลิก สำหรับในการเลือก มี ปากกา S Pen นะครับ ปากกา S Pen ที่ใช้สำหรับเขียนบนหน้าจอได้เลยนะครับ ก็สามารถ Input เข้าไปโดยใช้ปากกาเขียนบนหน้าจอ หรือ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนที่แบบว่าเราสามารถใช้มือแตะแล้วก็เขียนลงไปได้เลย นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือ หน่วยรับข้อมูลหรือว่า Input เนี่ยจะมีหลากหลายมากขึ้นนะครับ มีเพิ่มมากขึ้น นะครับ สามารถ เขียนข้อความหรือว่าพิมพ์ข้อความ ผ่าน หน้าจอได้ เช่น iPad เห็นไหมครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กบางเครื่องก็สามารถทัชสกรีนได้เลยนะครับ หน้าจอทัชสกรีนบางอันนะครับ บางเครื่อง หน้าจอทีวี หน้าจอคอมพิวเตอร์บางเครื่องที่เป็นทัชสกรีนก็สามารถทัชสกรีนได้เลย หน้าจอโทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟนในปัจจุบันก็สามารถทัชสกรีนโดย Input เป็น Input เข้าไปได้ นะครับ ก็คือเป็นหน่วยรับข้อมูลเข้าไปในหน้าจอได้เลยนะครับ ทุกวันนี้ ก็คือสามารถรับข้อมูลได้เลยทั้งหน้าจอ ทั้งหมดนะครับ เราสามารถแตะแล้วก็พิมพ์ข้อความเขียนข้อความวาดรูปอะไรลงไปในหน้าจอได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ หลากหลายมากขึ้นสำหรับ ระบบการ Input นะครับ ต่อมา ข้อ 2 หน่วยประมวลผลข้อมูลก็คือ CPU นะครับ CPU ใช้สำหรับการประมวลผลข้อมูลมีหลากหลายนะครับ ทุกวันนี้มีหลากหลายก็คือมี CPU รูปแบบต่างๆนะครับ มี Intel มี AMD ตรงนี้นะครับ มีอะไรอีก มีของ iOS ก็มีนะครับโหหลากหลายมากนะครับ ก็คือเป็นระบบที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ เป็นระบบที่เขาสร้างขึ้นมา เป็น CPU ของแต่ละบริษัทนะครับ เป็น CPU ของแต่ละบริษัทก็คือไม่ใช้ร่วมกันนั่นเองนะครับเขาสร้างขึ้นมาเพื่อ ให้เรามีทางเลือกที่หลากหลายนั่นเองนะครับ ใช้ประมวลผลข้อมูลนะครับสำหรับ CPU เนี่ย จะประมวลผลข้อมูลได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ จะเห็นได้ว่าเวลาเราทำงาน ถ้าเครื่องเราช้าก็แสดงว่า CPU เรา ประมวลผลช้า ถ้าเครื่องเราส่งข้อมูลแสดงผลออกมาได้รวดเร็ว ก็แสดงว่า CPU ทำงานอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ต่อมา หน่วยแสดงผลข้อมูลหน่วยที่3นะครับ3หน่วยแสดงผลข้อมูลก็คือ จะเป็นพวก แผ่น CD ใช่ไหมครับ ได้ไหม หรือเปล่า แสดงผลข้อมูลน่าจะเป็นจอภาพ เครื่องปริ้น อย่างนี้นะครับ จอภาพจอ LCD จอ มอนิเตอร์ จอทีวี จอสมาร์ทโฟน อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือจะเป็น หน่วยแสดงผลข้อมูลนะครับ หรือ จะแสดงผลข้อมูลออกทาง เครื่องปริ้นเครื่องพิมพ์นะครับ ก็คือเป็นกระดาษ แสดงผลออกมาเป็นเครื่องปริ้นนั่นเองนะครับ ก็คือสามารถแสดงผลข้อมูลได้นะครับ ต่อมาหน่วยจัดเก็บข้อมูลหน่วยที่ 4 นะครับ หน่วยจัดเก็บข้อมูลก็คือเป็นสต็อกนั่นเองนะครับ เช่น ฮาร์ดดิสก์ เป็นหน่วยสำรองข้อมูล นะครับ เมื่อปิดเครื่องแล้วเราสามารถทำการบันทึกงานของเราเนี่ยจัดเก็บข้อมูลของเราไว้ในเครื่องได้นะครับแผ่น CD แฟลชไดรฟ์ ฮาร์ดดิสก์ แบบนี้นะครับ พวกนี้จะเป็น หน่วยที่ใช้สำหรับจัดเก็บข้อมูลนั่นเองนะครับ มาดูครับ สถานการณ์ ตอนนี้เรากำลังเจอกับ เชื้อโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด -19 นั่นเองนะครับ เรามาดูว่า ขั้นตอนการหาข้อมูลของ เชื้อโคโรนาไวรัส หรือโควิด -19 เนี่ย เราจะทำยังไง นะครับ ขั้นตอนที่ 1 Input ก็คือรับข้อมูลจาก แหล่งข้อมูลต่างๆ ที่ไหนบ้างครับที่เรารับข้อมูล ข่าวสารประชาสัมพันธ์ ทีวีวิทยุอินเทอร์เน็ต ถูกไหมครับ เรามี ข่าวสารมาจากแหล่งข้อมูลต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายวันหนึ่งเราดูทีวีเราก็จะเจอข่าวโคโรนาไวรัส เราเล่น Facebook เราเล่นอินเทอร์เน็ตใน Google ก็จะมีข่าวของโคโรนาไวรัส หรือใน LINE ในอะไรต่างๆเขาก็จะมีส่งมาใช่ไหมครับอย่างนี้ ก็คือเรารับข้อมูลเข้ามา Input เข้ามานะครับ 2 เราก็มาทำการประมวลผลข้อมูลนะครับ ทำการประมวลผลข้อมูลโดย นำข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มาวิเคราะห์นะครับจัดเรียงข้อมูล นำข้อมูลมาวิเคราะห์ยังไงก็คือเราก็ได้รับข้อมูลมาสมมุติว่า วันนี้ เราได้รับข้อมูลมาจาก คนแถวบ้านคนข้างบ้านบอกว่าเนี่ย โรงเรียนวัดโบสถ์สมพรชัยของเราเนี่ย ติดเชื้อไวรัสโคโรนาไวรัส100 คน เราก็ต้องนำข้อมูลมาวิเคราะห์ก่อนนะครับว่า ข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยจริงหรือเปล่า นะครับ หรือว่าเป็นแค่ข่าวลือ เราต้องทำการประมวลผลนะครับว่า ข้อมูล ที่ได้มาเนี่ย จริงหรือเท็จ นั่นเองนี่คือหลักการของคอมพิวเตอร์นะครับทำการประมวลผล เสร็จแล้ว เมื่อทำการประมวลผลเสร็จแล้ว ก็ นำข้อมูลมาแสดงผล นะครับ นำเสนอข้อมูลผ่านทางไหน ผ่านทางหน้าจอผ่านทางวิดีโอผ่านทางเครื่องปริ้น หรือนำเสนอผ่านโซเชียล เน็ตเวิร์ก นะครับ เห็นไหมครับนี่ก็คือการนำเสนอข้อมูล เมื่อนำเสนอข้อมูลเสร็จแล้ว ก็ จัดเก็บข้อมูลบางคนอาจจะนำเสนอข้อมูลได้หลากหลายเรานำเสนอข้อมูลโดย โพสต์ไปบนออนไลน์ บอกว่า ข้อมูลที่ได้รับมาก็คือมีข่าวลือว่า โรงเรียนวัดโบสถ์สมพรชัยนะครับติดเชื้อไวรัส โคโรนาไวรัส100 คน เป็นข่าวลือที่ผิดไม่จริงเป็นข่าวลือที่ไม่จริงอย่างเงี้ยนะครับก็นำเสนอข้อมูล ที่จริงแล้วโรงเรียนเราไม่มีใครติดใช่ไหมครับนะครับ ก็คือเราก็นำเสนอข้อมูลตามความเป็นจริงนั่นเองนะครับ หลังจากที่นำเสนอข้อมูลเสร็จแล้วเราก็ นำข้อมูล ไปจัดเก็บข้อมูลนะครับ จัดเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ จัดเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์หรือว่าแผ่น CD นะครับ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ในเครื่องสมาร์ทโฟนของเรา แล้วก็จดจำข้อมูลเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อมา นักเรียน คราวนี้ เป็นงานนะครับให้นักเรียนเนี่ย ร่วมกันนะครับเรามาช่วยกัน ตัดสินใจนะครับ เติมรูปภาพ นักเรียน วาดกรอบขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ วาดกรอบขึ้นมานะครับ กรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ มีหน่วยรับข้อมูล input มีหน่วยประมวลผลข้อมูล process มี หน่วย แสดงผลข้อมูล output และหน่วยจัดเก็บข้อมูล มี4นักเรียนก็วาดหัวข้อที่1 input หัวข้อที่2ประมวลผลหัวข้อที่3แสดงผล หัวข้อที่4จัดเก็บ วาดกรอบให้ด้วยนะครับตีกรอบสี่เหลี่ยม4ช่องนะครับ จากนั้น นักเรียนก็มาดูภาพ ทางด้าน ซ้ายมือของเราครับก็จะมี หน้าจอรูปหน้าจอรูปแฟลชไดรฟ์รูปเมาส์ รูป เคสหรือเครื่อง PC รูป CPU การ์ดจอ แผ่น CD อันนี้ฮาร์ดดิสก์ เครื่องปริ้น คีย์บอร์ด สแกนเนอร์ แล้วก็ กล้องเว็บแคม นะครับ ก็เรียงลำดับ ไปเรื่อยๆนะครับ นักเรียนก็ดูว่า หน่วยรับข้อมูลนี้มีอะไรบ้างนะครับ ถ้ามีเมาส์ รูปเมาส์นักเรียนก็เอารูปเมาส์ไปวาดหรือว่าเขียนชื่อเมาส์ นะครับเขียนก็ได้นะครับ หรือวาดรูปก็ได้ ใครเขียน ไม่เก่งก็วาดรูปก็ได้นะครับ Input ก็คือเมาส์กับคีย์บอร์ดก็วาดเมาส์กับคีย์บอร์ดอย่างนี้นะครับ ประมวลผลข้อมูลก็คือ CPU นักเรียนก็วาดรูป CPU การ์ดจอสีเขียวๆนะครับ แล้วก็ต่อไป แสดงผลข้อมูล แสดงผลข้อมูลก็มีรูปจอภาพ เครื่องปริ้น ถูกไหมครับ แบบนี้นะครับ อ๋อ Input มีอีกตัวหนึ่งนะครับ กล้องเว็บแคมนะครับ Input ก็ใช้กล้องเว็บแคมเหมือนกันนะครับ ก็คือถ่ายรูปเข้าไปในเครื่องอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว หน่วยจัดเก็บข้อมูลมีอะไรบ้าง ก็มีแฟลชไดรฟ์มีแผ่นซีดี มีฮาร์ดดิสก์แบบนี้นะครับ นักเรียนก็ วาดรูปแล้วก็ เติมเข้าไปนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูป ส่งมาให้ครูด้วยนะครับป.3 กับป.6 นะครับ 1 งานนะครับวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวครูจะค้างตรงนี้ไว้ให้นะครับ อันนี้คือชิ้นงานของเรานะครับ นักเรียน อันนี้คือชิ้นงาน ให้นักเรียนเนี่ยวาดรูป นะครับ วาดรูป นักเรียนตีช่องนี้ ช่องทางด้านขวามือของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็เขียนว่ารับข้อมูล input ประมวลผลข้อมูล process แสดงผลข้อมูล output และจัดเก็บข้อมูลนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนักเรียนก็นำรูปพวกนี้นะครับ รูปหน้าจอ รูปแฟลชไดรฟ์รูปเมาส์ เลือก วางลงในนี้นะครับ เลือกวาดลงว่าเราจะเอาอะไรไว้ที่ input อะไรไว้ที่ประมวลผล อะไรไว้ที่แสดงผล หรืออะไรไว้ที่จัดเก็บข้อมูล นะครับ เห็นไหมครับ เลือกมานะครับ ให้นักเรียนเลือกแล้วก็วาดลงไป หรือว่าเขียนชื่อก็ได้นะครับ ใครไม่ถนัดวาดก็เขียนชื่อนะครับ หรือใครมีความสามารถในการวาดรูปก็วาดรูปลงไประบายสีให้สวยงามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เจอกันแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับวิทยาการคำนวณชวนคิด บายครูปุ๊สวัสดีครับ